หารายได้เสริมกับ Facebook ตอนนี้เราสามารถติดตะกร้าทำ affiliate กับ Shopee บน Facebook ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หวานมาเล่าให้ฟังค่ะ และถ้าคุณอยาก support ช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ ก็แค่กด subscribe กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้คุณก็สามารถ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้ง่ายๆแล้วค่ะ และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟหวานนะคะ คุณสามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่างนี้ เพื่อ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ อีกอาชีพเสริมหนึ่งที่มาแรงมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการเป็นนายหน้า หรือว่าการติดตะกร้า การทำ affiliate กับ Marketplace แพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee TikTok หรือ Lazada ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีรายได้จากการเป็นนายหน้า ได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนเนี่ยรายได้เสริมตรงนี้เนี่ยนำรายได้หลักไปแล้วนะคะ การทำ affiliate เนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เสริมที่หวานรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ในคลิปนี้นะคะหวานจะมาสอนเชื่อมบัญชีระหว่าง Facebook Page กับบัญชีนายหน้าของ Shopee เพื่อที่เวลาที่เราโพสต์คอนเทนต์บน Facebook แล้วเราสามารถติดตะกร้าของ Shopee ได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ใครที่ทำ affiliate อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ดีว่าเวลาที่เราโพสต์คอนเทนต์ลงบน Facebook หรือตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เราก็ต้องไปเอาลิงก์ของ Shopee มาวางลงบนแคปชั่นในคอนเทนต์นั้นๆ หรือแปะไว้ในคอมเมนต์ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะปักตะกร้าให้กับคอนเทนต์ของเรา โดยการเชื่อม Account Facebook Page ของเราเข้ากับบัญชี Shopee ของเราได้แล้วค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้การทำนายหน้า Shopee ของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น และลูกค้าก็สามารถที่จะมากดดูสินค้าของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปทำพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเปิดแอป Facebook ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ โดยคลิปนี้นะคะหวานจะสอนเชื่อมบัญชีโดยใช้มือถือนะคะ เข้ามาในหน้าเพจของเรา แล้วกดเข้ามาใน Professional Dashboard ไอคอนนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเลือกที่เมนู Monetization แล้วมาเลือกตรงนี้เลยค่ะ Affiliate Partnership พอกดเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดดูสินค้าต่างๆ ได้จากหน้านี้เลยนะคะ รวมถึงเลือก Category หรือหมวดหมู่สินค้าได้จากหน้านี้ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมบัญชี Facebook Page ของเราเข้ากับบัญชีนายหน้า Shopee ให้เรามากดที่ตรงนี้เลยค่ะ เมนู Discover เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีหัวข้อที่เขียนว่า Affiliate Program ค่ะ แล้วก็มีโลโก้ Shopee โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ กด Get Start ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะอธิบายรายละเอียดนะคะ เรื่องของการรับรายได้จาก Shopee Affiliate นะคะเราก็อ่านไปนะคะ ถ้าไม่ติดอะไรก็กด Continue ได้เลยค่ะ หลังจากที่กด Continue แล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเชื่อมโยงบัญชีของ Shopee กับ Facebook Page ของเราค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องมีในการเชื่อมโยงบัญชีในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ 1. Facebook Page 2. บัญชีนายหน้า หรือว่าบัญชี Affiliate ของ Shopee ค่ะก็อ่านรายละเอียดไปนะคะ ถ้าไม่ติดอะไรก็กด Allow ได้เลยค่ะ เขาก็จะพาเราเข้าสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าของ Shopee ค่ะ เพื่อยืนยันการเชื่อมต่อบัญชีนะคะ เราก็กดที่ดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถ้าใครโชว์หน้านี้นะคะ หน้าที่เป็นเหรียญรูปดาวอันนี้เนี่ยนะคะ ก็หมายความว่าคุณได้ทำการเชื่อมต่อ Facebook Page กับบัญชี Shopee ของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดปุ่ม Done ออกมาได้เลยค่ะในหน้านี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะโชว์เรียบร้อยแล้วนะคะว่า Shopee Affiliate ของเราเนี่ยได้มีเครื่องหมายติ๊กถูกเป็นสีเขียวๆติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็เขียนว่า sign up เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเราได้ทำการเชื่อมโยงบัญชีทั้ง 2 บัญชีเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมบัญชีระหว่าง Facebook Page และ Shopee เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ วิธีการแท็กสินค้าเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะโพสต์คอนเทนต์หรือโพสต์คลิปวิดีโอตามปกติที่เราเคยโพสต์ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะกดโพสต์เนี่ยนะคะ ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง มาที่เมนูนี้ค่ะ monetization หลังจากนั้นให้มาเลือกตรงนี้ค่ะ add product link พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมี 2 เมนูให้คุณเลือกค่ะ see all products กับ create custom link นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีลิงก์นายหน้าหรือลิงก์ affiliate อยู่แล้วเนี่ยนะคะ คุณสามารถกดเข้ามาที่ create custom link มาที่จะเอาลิงก์ affiliate ของคุณเนี่ยมาแปะในช่อง URL ตรงนี้ แล้วกด save สินค้าของคุณก็จะมาโชว์ตรงนี้แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีลิงก์ affiliate อยากจะค้นหาสินค้าในหน้านี้เลย ก็กดที่ see all product ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปใส่ keyword ในช่อง search ตรงนี้ได้เลยนะคะ สินค้าของคุณคืออะไรก็ใส่ keyword ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็หาสินค้าที่ตรงกับคลิปรีวิวของคุณค่ะ พอคุณหาสินค้าของคุณเจอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็กดที่ปุ่ม add to latest draft ได้เลยค่ะ สินค้าของคุณก็จะมาโชว์ตรงนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นกด save อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแท็กสินค้าหรือว่าติดตะกร้าลงบนคอนเทนต์บน Facebook ของคุณนะคะ หลังจากนั้นคุณก็ค่อยกดโพสต์คอนเทนต์ของคุณค่ะ แค่นี้นะคะคอนเทนต์ของคุณก็จะมีการติดตะกร้าสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่มาอ่านคอนเทนต์ของคุณ หรือดูคลิปวิดีโอดูรูปในคอนเทนต์ของคุณ แล้วอยากจะซื้อสินค้าตามคุณเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะกดเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และเราก็จะได้ส่วนแบ่งของการเป็นนายหน้า Shopee ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการติดตะกร้าบน Facebook กับการทำนายหน้า Shopee Affiliate ล่าสุดปี 2025 นะคะ และถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารายได้เสริมในด้านต่างๆ การทำ digital product วาดรูปหารายได้เสริมกับเว็บไซต์ต่างประเทศ การใช้ AI ในชีวิตประจำวัน การใช้ AI และการใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย